วัดสายมูหากใครดวงตก อยากแก้เคราะห์ขอขมากรรม เสริมมงคลชีวิต เปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี ให้มาที่นี่วัดหน้าพระเมรุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แนะนำจุดรับพลังมงคล จุดแรก ยันโสรสมงคล ให้เข้าอุโบสถประตูด้านขวา ยันโสรสมงคลจะช่วยปัดเป่าดวงชะตา ที่ดวงตกอยู่จะพลิกฟื้นกลับมาดี จากนั้นให้กราบพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลี ขณะอธิษฐานให้เพ่งมองดวงตาด้านขวา ซึ่งมียันบัวแก้ว จะทำให้พรสำฤทธิ์ผล เมื่อเดินออกจากอุโบสถ ให้เดินออกประตูด้านซ้าย ซึ่งมียันมหาจักรพรรดิ ให้อธิษฐานเพิ่มพลังชีวิต แล้วจึงมาขอขมากรรมที่พระนารายณ์ทรงครุฑเพื่อล้างอาถรรพ์เสริมดวงชะตา แล้วให้มาตีระฆังหน้าอุโบสถ จุดไหว้ต่อมาคือพระวิหารน้อย เป็นที่ประดิษฐาน พระคันธาราช อายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปี ให้เอามือแตะที่พระบาทและฐานดอกบัว เพื่อขอพร หากใครสักการะจะมีอายุยืนยาว จุดไหว้ต่อมาคือพระพุทธลีลา ศิลปะสมัยลพบุรี มีอายุกว่า แปดร้อย ปี ประดิษฐานอยู่ในวิหารหลวง ให้ตั้งจิตอธิษฐานจะสำเร็จดังปรารถนา จุดต่อมาคือวิหารหลวงพ่อเชียงแสน เป็นอีกสถานที่สำคัญภายในวัดที่ควรมาสักการะ จากนั้นให้ไปสักการะหลวงพ่อขาว ซึ่งภายในวิหารยังมีหลวงพ่อทอง และพระพุทธรูปสมัยกรุงศรีอยุธยาอีกหลายองค์ หลวงพ่อขาวอายุกว่า ห้าร้อย ปี ว่ากันว่าขอเรื่องการงานจะสำเร็จผล วัดนี้จึงขึ้นชื่อเรื่องเสริมดวง ล้างอาถรรพ์ปัดเป่าสิ่งไม่ดี เสริมสิริมงคลในชีวิต ถ้ามาแล้วอยากขอพรให้ได้ผล แนะนำให้มาวัดหน้าพระเมรุจังหวัดอยุธยาค่ะ